ปีหน้านะครับเรามีโอกาสได้เห็นเจ้า wey mocha ตัวนี้ด้วยครับ ตัวนี้จะมาไทยไหม เรามาวิเคราะห์กันครับสำหรับ เก้า รุ่นใน สาม ปี ปีนี้นะครับเขาบอกว่าจะเปิด สี่ รุ่นสำหรับ Great Wall Motor ผมว่าอาจจะได้แค่ สาม ก็มีโอกาสนะครับ เจ้า H6 Ora Good Cat First Love สาม ตัวนี้แน่นอนว่าเราจะได้เห็นปีนี้ ปีหน้านะครับ ถ้าเราไม่เห็น Ora Black Cat ไม่ทันก็อาจจะต้องไปปีหน้านะครับ ถ้าทันก็จะดีเลย และผมว่าปีหน้านะครับ แบรนด์ WEY นี่จะต้องเข้ามาเสริมทัพแน่ๆเลยครับ เราก็ต้องลุ้นกันระหว่าง WEY กับ Tank เนาะสองแบรนด์นี้ว่าใครจะได้มีสิทธิ์มาก่อนกัน เอาละครับ ผมว่าแบรนด์ WEY นี่มีโอกาสสูงเลยนะครับ และดูจากเจ้าตัว H6 แล้ว ทาง Great Wall Motor นะครับ ก็ได้นำตัวที่เป็นเทคโนโลยีล่าสุด ล้ำสุดของเขามาด้วย wey mocha ตัวนี้ก็เป็นตัวล่าสุดด้วยครับ ตัวนี้เป็นตัวล่าสุดแล้วก็สวยเหมือนกับตัว วี วี เซเว่น เลย แต่ตัวนี้นะครับจะใหญ่กว่าตัว วี วี เซเว่น ทุกมิติเลย แต่ฐานล้อนะครับจะสั้นกว่า งั้นวันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักเจ้า wey mocha กันครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เพื่อมันเข้าไทยปีหน้านะครับ รุ่นนี้เนี่ยมีให้เลือกถึง เจ็ด สีตัวถัง โดยจะมีสีที่เป็นบลูเบอรี่ลาเต้ ลาเต้ชาดำ ลาเต้เขียว สีฟ้า สีแดง สีดำ และสีขาว พวกนี้นะครับ ชื่อเขาจะเป็นลาเต้หมดเลย รุ่นใหม่นะครับ จะมาพร้อมกับเทคโนโลยีไฮบริด สี่สิบแปด โวลต์ และ พี เอช อี วี ด้วย พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ เก้า จังหวะ และที่สำคัญนะครับ พี เอช อี วี เขาล้ำสุดๆ วิ่งได้ถึง สองร้อย กิโลเมตร โคตรโหดอะทุกคน แล้วรุ่นนี้นะครับ ขายจีนพร้อมเปิดราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเอง โอ้โห ราคาดีมากครับในจีน ในไทยเราก็น่าจะหลักล้านกว่าบาทนะครับตัวนี้ ตัวรถนะครับมีเส้นสายหรูหราทันสมัยมากๆ โดยเฉพาะด้านหน้าของรถ กระจังหน้าครับเป็นแบบหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ ซึ่งยังเล็กกว่าเจ้า H6 เนาะ ก็จะทำให้ดูสวยงามมากกว่า ไฟหน้านะครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี ไฟเขาสวยและก็มีเสน่ห์มากๆเลยนะครับ ดูด้านหน้าเนี่ยรวมๆแล้วก็หรูหรามากเลยนะครับ ด้านข้างรถเป็นรถสไตล์คูเป้สปอร์ตได้อีกครับ ไฟท้ายค่อนข้างคล้ายกับเจ้าตัว วี วี เซเว่น เป็น แอล อี ดี แล้วก็มีเส้นสายข้างในที่มันสวยงามมากๆเลย รวมถึงรถคันนี้นะครับ ใช้กันชนหลังแบบใหม่ ท่อไอเสียแบบซ่อนด้วย แล้วก็ล้ออลอย ห้า ก้านคู่ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วเลยครับ โห ให้มาเยอะมากๆ ภายในห้องโดยสารนะครับ ก็จะเป็นแบบหรูหรา มาพร้อมกับแผงหน้าปัดที่เป็น แอล ซี ดี พร้อมกับหน้าจอควบคุมกลางนะครับแบบลอยที่เป็นแผงควบคุมปรับอากาศแบบสัมผัส และตรงคนขับก็จะมี Head Up Display ด้วยครับ ซึ่งตรงนี้ครับจะเป็นการบอกรายละเอียดข้อมูลการขับขี่ต่างๆ ที่มันฉายขึ้นกระจกนะครับ คันเกียร์นะครับได้เป็นแบบคริสตัลอิเล็กทรอนิกส์ด้วยครับ ที่ผมจะมาเสริมก็คือเครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบก็จะเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนั่นแหละ แล้วก็มีไฮบริดกำลังสูงถึง สองร้อยสิบสาม แรงม้าครับ และรุ่น plug-in จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เทอร์โบนะครับ บวกมอเตอร์ไฟฟ้าอีก และสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ถึง สองร้อย กิโลเมตร โอ้โห โหดมากเลยทุกคน อย่างกับรถไฟฟ้าเลยคันนี้ยอดนะครับ สองร้อย กิโลเมตร แล้วก็ยังมีเครื่องยนต์อีก มันเจ๋งสุดๆเลย และรุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับระบบขับขี่อัตโนมัติเลเวล สาม เลยทุกคน โอ้โห ให้มันดีมากๆเลยครับ และระบบความปลอดภัยอะไรต่างๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมผมก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆครับ และถ้าใครชอบคลิปข่าวสารเทคโนโลยีรถยนต์แบบนี้นะครับ ก็สามารถกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเทคโนโลยีรถยนต์แบบนี้ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ